เชื่อไหมครับทุกคนครับมือถือที่เล่นเกมหรือว่า Tablet ที่เล่นเกมนะครับมันจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งครับเวลาเราปรับ frame rate สูงๆนะครับมือถือโคตรร้อนเลยครับทุกคนแทบจะจับโทรศัพท์มือถือไม่ได้ และเวลาเล่นเกมเนี่ยนะครับผม frame rate ตกมากครับผมจาก หกสิบ frame rate อยู่ดีๆฮะเหลือแค่ สี่สิบห้า frame rate ครับซึ่งมันเกิดจากมือถือของเราร้อนครับผมวันนี้เรามาแก้ปัญหาด้วยพัดลมระบายความร้อนรุ่นนี้ครับผม Mimo ดี แอล ศูนย์ ห้า for Tablet เจ้ารุ่นนี้นะครับผมเป็นของสำหรับ Tablet นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ Mimo ดี แอล ศูนย์ ห้า for Tablet นะครับดีไซน์ของเขาเป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็เวลาใช้งานนะครับเราก็แค่เสียบไปเลย แล้วมันจะมีปุ่มตรงนี้กดพัดลมเนี่ยก็จะทำงานทันทีครับผมหลักการทำงานของพัดลมรุ่นมันจะดูดลมตรงนี้ครับผมแล้วปล่อยลมร้อนออกจากในช่วงตรงนี้ครับและตรงนี้ครับมันก็จะทำให้โทรศัพท์มือถือของเรานั้นเย็นได้ ถ้าเราเปิดไปเนี่ยครับมันจะแบบนี้เลยเห็นไหมนะครับทุกคนบอกเลยว่าเย็นโคตรๆและตอนนี้ก็คือสามารถบอกอุณหภูมิได้ด้วยนี่ตรงนี้ครับผมสามารถเอาไปใช้กับ Tablet ได้อย่างเดียวครับผมเวลาใช้ก็มันจะประกอบด้วยนะฮะมันจะมีขาให้เราประกอบเราก็ประกอบตามนี้ได้เลย ประกอบจะได้ตามนี้ครับผมแล้วก็สามารถเอาไปใช้กับ Tablet ได้เลยครับเวลาใช้ก็ง่ายๆ แค่แปะลักษณะเป็นแบบนี้ครับผมก็สามารถใช้ได้เลยครับผมเราก็จะปรับเขยื้อนนะครับในจงจุดที่ Tablet มันร้อนมากที่สุดหรือนะครับผมจะขยับแล้วตามใจชอบเลยแล้วกันทีนี้เวลาเล่นเกมเนี่ยนะครับ Tablet ของเราก็จะไม่ร้อนเลยนะครับผมเล่นเกมสนุกเล่นเกมมันแน่นอน frame rate ไม่ตกครับนิ่งๆเลย สามารถปรับ frame rate สูงได้เลยครับผมและเล่นเกมสบายๆมือถือไม่ร้อนตัวเราก็ไม่ร้อนใครอยากได้ตัวนี้นะครับพิกัดตะกร้าสีเหลืองได้เลยครับผมเดี๋ยวแปะตะกร้าเอาไว้ให้